ขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ยังคงใช้น้ำระดมที่จะฉีดเข้าไปภายในอาคารซึ่งเกิดเหตุเพลิงไหม้ค่ะเพื่อที่จะเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดความร้อนแล้วก็เกิดเพลิงประทุขึ้นมาอีกรอบนึงนะคะควบคู่กับการใช้กล้องตรวจจับความร้อนเพื่อที่จะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะ เจ้าหน้าที่ยังคงเฝ้าระวังพื้นที่เกิดเหตุและจะยังฉีดน้ำพรมรอบพื้นที่เป็นระยะเพื่อระบายความร้อนไม่ให้สะสมจนเสี่ยงต่อการเกิดเพลิงขึ้นมาอีกรอบนะคะพร้อมทั้งมีการปิดกั้นพื้นที่เกิดเหตุให้เป็นเขตอันตรายห้ามเข้า เจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะไม่พบว่ามีผู้ติดค้างแต่มีประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บเป็นแผลถลอกเล็กน้อยเนื่องจากหกล้มในขณะที่วิ่งหลบหนีออกห่างที่เกิดเหตุ นายสุริยชัยระวิวรรณผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครเปิดเผยนะคะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาราว 17 นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะโดยมีพนักงานของร้านพบเห็นเพลิงก่อนที่จะนำถังดับเพลิงมาฉีดพ่นสกัดเพื่อไม่ให้เพลิงลุกลามนะคะแต่ก็ไม่สำเร็จค่ะจึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ เมื่อเจ้าหน้าที่เดินทางมาถึงก็มีการเร่งระดมฉีดน้ำดับเพลิงแต่ก็มีอุปสรรคเป็นก๊าซพิษซึ่งเกิดจากวัสดุเย็บบุผนังเก็บเสียงและวัสดุอุปกรณ์ต่างๆของร้านที่มีจำนวนมากจึงใช้เวลาควบคุมเพลิงไปราว 30 นาทีนะคะและจากนี้ค่ะยังจะต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องทั้งการระบายความร้อนและใช้อุปกรณ์ตรวจจับความร้อน
เรื่องการดับถ่านก็จะมีเรื่องของตัวความร้อนที่มันไปกับ อาคารด้านข้างด้วยก็ให้เจ้าที่ตอนนี้เอาสายเข้าไปแล้วก็เอากล้อง thermo image เข้าไปจับความร้อนนะครับแล้วก็กระทุ้งฝ้าเพื่อที่จะ ลดความร้อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวความร้อนเนี่ยมันจะคุขึ้นมาอีกนะครับตอนนี้ไม่มีปัญหาแล้วครับ
สำหรับเหตุอาคารที่เกิดเหตุนะคะก็เป็นโกดังเก็บอุปกรณ์ต่างๆของร้านค่ะซึ่งเป็นพื้นที่ของสถานบันเทิงชื่อดังแห่งหนึ่งในย่าน RCA นะคะและในวันพรุ่งนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธาธิการกรุงเทพมหานครพร้อมทั้งตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็จะเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุทั้งเรื่องของสภาพความมั่นคงแข็งแรงของอาคารและการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานในการวิเคราะห์หาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้เจ้าหน้าที่ก็คาดการณ์ค่ะว่าจะใช้ระยะเวลาประมาณ 1-2 สัปดาห์ ในระหว่างนี้นะคะจะมีเพียงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องค่ะที่สามารถที่จะอยู่ภายในจุดเกิดเหตุได้เพื่อที่จะเฝ้าระวังเหตุการณ์นะคะแต่ว่าก็ไม่ขอให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องนะคะเข้ามาใกล้กับพื้นที่เกิดเหตุเพราะว่าอาจจะมีความเสี่ยงด้านความปลอดภัยค่ะส่วนสถานบริการเบื้องต้นนะคะก็ยังไม่ได้มีคำสั่งปิดให้บริการแต่อย่างใดค่ะ